สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง Pentacles Star ไม่ได้พบกันนานเลย หวังว่าทุกท่านคงจะสบายดีนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ถึงแม้ว่าจะผ่านมาถึงเดือนมีนาแล้วนะคะ ก็เร็วมากเลย ปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ หวังว่าทุกท่านจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ และสุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็วันนี้นะคะ เป็นวันที่ผู้อ่านอัดคลิปในวันที่ สิบเอ็ด นะคะ มีนาเป็นพลังงานของ New Moon นะคะ New Moon ก็คือการเริ่มต้นใหม่นะคะ ทุกท่านทุกราศีอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเริ่มต้นอะไรนะคะ เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก เรื่องใดๆก็แล้วแต่นะคะ มันอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ เปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เป็นพลังงานที่ดาวศุกร์เนี่ยเข้าสู่ราศีมีนนะคะ ในเชิงของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ผู้อ่านนะคะอยากจะทำนะคะ ราศีแรกก็คือราศีมีนนะคะ ก็มาดูกันดีกว่าว่าราศีมีนเนี่ยจะมีอะไรที่เกิดขึ้นนะคะกับคุณกันบ้างนะคะ เพราะว่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนเกิดของคุณใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมาดูกันเลยว่าพลังงาน New Moon เนี่ยในช่วงมีนานะคะ แล้วก็เมษาก็จะมี Solar Eclipse ใหญ่เนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะคะ ในเรื่องการงานการเงินความรัก แต่เราก็จะเน้นเรื่องความรักนะคะ อย่างที่เราเคยเน้นกันมาเนาะ มาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า พลังงานนะคะของคุณนะคะ ราศีมีนนะคะ ในช่วง New Moon นับตั้งแต่ New Moon Start วันที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไปเลยนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ มาดูกันเลย Page of Cups โอ้ สองไม้ คุณอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจริงๆนะคะ หรือเริ่มต้นไปแล้วก็ได้นะคะ สำหรับราศีมีนเนาะ ขอให้ผู้อ่านจัดไพ่นิดนึงนะคะ มันอาจจะไม่ค่อยที่จะ เห็นชัดสักเท่าไหร่นะคะ โอเค แป๊บนะคะ เราอัดกันสดๆ เก้าเหรียญ ว้าว โอเค ไหนขอ clarify ห้าไม้หน่อยสิคะว่าคืออะไร สาม เหรียญ โอเค ไพ่ใต้สำรับเป็น The Star โอเคนะคะ ผู้อ่านคิดว่าสำหรับชาวราศีมีนนะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีสำหรับคุณนะคะ คือ คุณนะคะ ตอนนี้เรื่องงานเรื่องการอาจจะมีเรื่องที่จะต้องรับผิดชอบมากขึ้นนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่ออาจจะต้องเดินทางไกล หรือว่าคุณมี plan ที่จะเดินทางไกลก็เป็นไปได้ และการเดินทางไกลเนี้ยอาจจะนำพาความรับผิดชอบใหม่ๆ การเข้าสังคมใหม่ๆ มาสู่คุณนะคะ แล้วทำให้เกิดความมั่นคงเกิดขึ้นก็ได้นะคะ เก้าเหรียญ หมายความว่าณตอนนี้ ไม่ว่าคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชาย คุณอาจจะ happy กับการใช้ชีวิตนะตอนนี้มีเงินมีทองแบบเต็มไม้เต็มมืออาจจะได้แบบโบนัสตอนช่วงแบบปีใหม่หรือช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาก็ได้นะคะ แล้วก็ทำให้คุณน่ะคือเหมือนแบบได้ขยับขยายทำอะไรใหม่ๆ ที่อาจจะเป็นโปรเจกต์ที่คิดไว้อยู่แล้วนะคะ เรื่องที่คุณคิดว่ามันจะเป็นปัญหาก่อนหน้านี้มันอาจจะผ่านไปได้แล้วนะคะ ในระดับหนึ่งไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรในเรื่องการงานเนาะหรือการเงินก็แล้วแต่ แต่ผู้อ่านมองดูว่าตอนนี้ คุณน่ะน่าจะรับมือนะคะ และรอคอยเรื่องงานใหม่หรืออะไรสักอย่าง อะไรที่คุณรอคอยอ่ะผู้อ่านคิดว่ามันจะมาถึงในเร็วๆนี้นะคะ เพราะจริงๆแล้วตอนนี้คุณค่อนข้างแบบมีเป้าหมายอะไรที่ชัดเจนเนาะ Queen of Swords คือชัดเจนมากว่าจะต้องการอะไรต่อไปจากนี้ อาจจะต้องการให้การงานการเงินเป็นอย่างเป้าที่คุณต้องวางแผนไว้ว่าอยากจะให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นนะคะ แต่ว่าก็ให้ระวังเรื่องความขัดแย้งนะคะ กับเพื่อนร่วมงานนะคะ กับคนรอบข้างไว้หน่อยนึง เพราะคุณอาจจะช่วงนี้คุณอาจจะพูดตรงๆนะคะ แล้วทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้นะคะ กับเพื่อนร่วมงานของคุณหรือการรับผิดชอบในเรื่องการงานของคุณในช่วงนี้ เพราะเนี่ยดูสิคะสามเหรียญน่ะมาขยายห้าไม้แปลว่าคุณอาจจะต้องแบบพบปะผู้คนเยอะขึ้นในสายงานของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานเกี่ยวกับค้าขาย business ธุรกิจตัวเองหรือแม้กระทั่งทำงานในองค์กรเนี้ยคุณก็ต้องพบปะผู้คนเยอะแยะ เพราะฉะนั้นน่ะผู้อ่านมองดูว่ายังไงซะก็แล้วแต่ให้คุณแบบ ใช้คำพูดค่อนข้างที่จะระวังคำพูดนิดนึงในการที่จะพูดคุยกับคนอื่นบุคคลอื่นนะคะ คราวนี้เรามาดูกันในเรื่องความรักนะคะ เพราะเราก็ ช่องเราก็จะเน้นเรื่องความรักเนาะ คือถ้าเรื่องความรักผู้อ่านมองดูว่า ในบางท่านนะคะ อาจจะเป็นโสดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เก้าเหรียญ บางคนแบบโสด happy หลั่นล้านะคะ มีความสุขแล้วคุณเองคุณก็มี plan ที่คุณจะเดินทางไปไหนนะคะ แล้วอาจจะได้เจอใครก็เป็นไปได้ เพราะว่ามีสองไม้เข้ามานะคะ หรือว่าคุณรอใครนะคะ ผู้อ่านมองดูว่าอันเนี้ยเราพูดถึงประเด็นคนโสดเนาะ คนโสดเนี่ยในเรื่อง รอไม่มีสมมุติว่ามีคนคุยนะคะ แต่ยังไม่มีสถานะชัดเจน หรือว่ายังไม่มีใครผู้อ่านมองดูว่าคุณอาจจะรอคอยการมาของใครบางคน ถ้ามีคนคุยแล้วยังไม่ได้เดทกัน คุณอาจจะรอคอยให้เขาเดินทางมาหาคุณก็เป็นไปได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนไกลที่อยู่คนละพื้นที่กับคุณนะคะ มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ หรือทางโลกออนไลน์ที่คุณรอเอ่อ message รอข้อความจากคนของคุณนะคะ ผู้อ่านคิดว่าคุณก็จะได้รับนะคะสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ถ้าคนที่คุยกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ผู้อ่านคิดว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรืออาจจะวัยวุฒิคุณวุฒิแบบต่ำกว่าคุณนะคะ ในที่ทำงานหรือว่าคนรู้จักก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะแบบว่าอายุมากกว่าก็ได้ แต่ว่าในนี้เปอร์เซ็นต์ไพ่ออกมาคือน่าจะอายุน้อยกว่านะคะ แล้วก็มีความเป็นชาวธาตุน้ำและชาวธาตุ ลมนะคะ มิถุนตุลกุมหรือว่ากรกฎพิจิกมีนค่อนข้างสูงนะคะ คนคนนี้อาจจะเข้ามาทางการงานของคุณก็ได้นะคะ หรือว่าการเดินทางได้เหมือนกัน หรือการไปพบปะเรื่องงานเรื่องการก็ทำให้คุณเจอกับเขา ถ้าคนที่โสดและยังไม่ได้เจอใคร ผู้อ่านคิดว่าคุณก็จะได้เจอผ่านการเดินทางผ่านการทำงานของคุณนะคะ แต่ว่าถ้าคุณคุยกันแล้วนะคะ เพิ่งเริ่มสานสัมพันธ์เขาก็น่าจะมาจากทางโลกออนไลน์นะคะ รู้จักกันมาทางเว็บเดทเว็บไซต์ได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วเป็นคนไกล แล้วมีเกณฑ์ว่าเขาก็มองอนาคตว่าอยากจะ plan นะคะ ที่จะมาเจอมาใช้เวลาร่วมกับคุณนะคะ ผู้อ่านมองดูว่ามีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ในเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าสามเหรียญก็คือเป็นพลังงาน vibration ที่ค่อนข้างไม่ช้าไม่นานนะคะ น่าจะมีการเริ่มต้นใหม่ เพราะว่า Page of Cup เด็กถือถ้วยเนี่ยเป็นการบ่งบอกอยู่แล้วว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ คุณน่าจะมีการเริ่มต้นใหม่นับจากนี้นะคะ มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับชาวราศีมีนในช่วง New Moon แล้วมันเข้าดาวศุกร์เข้าในราศีคุณเองด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นผู้อ่านมองดูว่าไม่มีอะไรจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีเท่ากับช่วงนี้อีกแล้วนะคะ อืม งั้นคราวนี้นะคะมาดูไพ่ Ask Angels กันดีกว่าว่า Ask Angel นะคะ มีอะไรที่อาจจะแนะนำและบอกกับชาวราศีมีนบ้างคะ Big Happy Change เห็นไหมคะ คุณจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ยิ่งใหญ่เลยทีเดียว ไม่รู้แหละ อาจจะเป็นเรื่องเปลี่ยนงาน การเดินทางทำให้ได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ ได้เปลี่ยนแปลงงานใหม่ หรือแม้กระทั่งเจอคนรัก ที่ เข้ามาแล้วทำให้คุณน่ะเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่นะคะ Big Happy Change นะคะ New Moon ครั้งนี้อาจจะนำพาความรักมาให้คุณนะคะ แล้วทำให้ชีวิตของคุณน่ะเปลี่ยนไปอย่าง forever ถาวรเลยทีเดียวก็เป็นไปได้นะคะ ยังไงก็แล้วแต่ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ชาวราศีมีน สมหวังนะคะ ในเรื่องการงานการเงินความรักใน New Moon ที่สตาร์ทตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ ถึง หก เดือนนะคะ พลังงานมันจะอยู่ถึง หก เดือน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณ ถ้าทุกท่านยังคงแบบติดตามนะคะ รับชม subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ก็ เดี๋ยวเจอกันต่อไปคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ